สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของนักรบนะคะตอนนี้เราจะมา1-1แบบทีมนะคะ เป็นแบบปืน sniper นะ เลือด200 skin ตัวใช้ได้ item เสริมใช้นะคะ airdrop ไม่ใช้ความสุขเมื่อกระโดด200นะจิตความสูงสูงความเสียหายเมื่อตกจากที่สูงก็ไม่ใช้ จำกัดกระสุนก็ไม่ใช้ความเร็วที่เคลื่อนที่200นะไม่ พาหนะไม่ใช้ อุ๊ย มีดูคอมเมนต์ดิ ใครวะเนี่ย
อะไร
ขอที่อยู่หน่อยครับ ใครวะฮะ ไม่รู้อะ
ก็200ว่ะ
ออกจากห้องไหม กูจะไปเล่นหมด กูจะไปเล่นหมดจากอันดับทีวี
อ่า
ปิดตาเอาไว้เมื่อเธอรักเขานะ เดี๋ยวกำลังเชิญไป เชิญจ้า มาเลยครับ เธอเป็น
ไปแป๊บนึง ไปเลยไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง จูข้อความ
อุ้ย
เฮ้ยมิมี่เหรอ
เออ เรื่อง
เอาเรื่องว่ะ
ถือดาบจ้ะ
เอาเรื่องอยู่นะ
แม่งเนี่ยกูจะเติมเอาดาบเนี่ยแม่งแต่แม่งซีซั่นหมดก่อน
นั่นเด็ก ปิดตา เอาไว้ เมื่อเธอรักเขาแล้ว ฉันยัง เพียงแต่เธอยังคงบอกให้ฮะมัน
อะไร
ตั้งแต่กระเทยเหรอวะ ซื้อปืนดิครับรออะไร ต้องเอาปืนถดๆนะครับตั้งน้อง ไปต่อไปต่อจ้า
ไม่เฮียกูวิ่งทะลุ
ลุยเดี๋ยวได้ ลุยเดี๋ยวได้ไม่แน่ว่าจะตายหรือเปล่านะ นะ เธอไม่เคยทิ้งเราไป
บนบ้านตองบนบ้านบ้านฟาร์ม มดเลยบนมดเลยไหม
หมดตี้เลยเหรอ น่าจะใช่นะน่าจะใช่
น่าจะใช่นะ ไม่มดตี้
โอ้ย ไม่หมดตี้เหรอ การระวัง
แตก
ไข่แตกไข่แตก อ้าวโห กายยิงมาเลยเริ่มมันน้อยแล้วมั้ง ใช่ กินยาก่อนแล้วเหลือ90ดาวละ
อันนึงอ่ะ กูน่ะแม่งไปบุกป้อมเองเลย
ข้างล่าง ป้อมเลยเหรอ
ไปบุกป้อมประตู
มันไม่ใช่ ROV นะที่จะมีป้อมอ่ะ แต่มันก็มีอยู่มั้ง
บุก ไม่ต้องกลัวตอง เดี๋ยวยิงสกัดไว้ให้
โอ้โห มีดาว
ดาว
วู้ หนีก่อนครับจัง อุ้ยก้างกูโดนหลอย ก้าซ้ำคิวกูก่อนมันจะไปชุบเร็ว มาเลยมาเลย ยิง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  เออชุบกูด้วย โอ้ยโชว์ท่าเถอะไป
ไม่ได้เชิญกูยิงกวนมัน ก็กู
แอนโชว์ท่า
แป๊บเดียวกูเก็บไปครึ่งอ่ะ
คนนี้ไม่เล่นหรอวะ ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้ไก่
ฮัลโหลฮัลโหล
แม่งไม่เล่น
เธอเป็นหนังสือ หนังสือเล่มเก่า
4:01
4:01
เอ้ยตองอันนี้ มึงอันนี้เข้าละ
5 โมงแล้ว ว้าว
กล้าเขียนอันนี้เข้าละ
กล้าแกนเข้าแล้วเหรอ
เออไอ้นี่
แจ้งเตือนนะเนี่ย
เออ
ไหนดูดิ
กูบอกละ
อ๋อ เราดักนะคะเราดัก
มีบอเลย
ฮ่ากระดุกตามก้า เราจะได้ไม่ตาย อุ้ยไม่ค่ะ โอเค
อันหนึ่ง
แบบ I no no
ตองมึงซ้ำซอยไปกูดิ
ตึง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 
แล้วมึงเอาของเลย
โอ้โหM64กูไม่เอา
เอา
อยากได้สักพวง เพื่อนเน็ตหลุด เฮ้ยไม่มีดาว ทำไงดีวะมันอยู่ตรงไหนอะที่แน่ๆอะ
น่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่มันอยู่นี่ อุ้ยสองตัวเลย ยิงมันยิง
เอ้ยกูหลอน
โอ้โหตายอีกแล้ว นู่นไหนอยู่ตัวนึงอยู่นู่นอีกตัวนึงอยู่นู่น
เอ้า
อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เลยไม่ได้เลยเนี่ย นี่ปืนใหม่อะฮะปืนใหม่ที่เพิ่ง ที่เข้ามานานแล้วเพิ่งมารีวิว แบบโอ้ my god
อันนี้กูเก็บมากสุด
เกมนี้มันเก็บมากสุดเลยก้า จ้า
เปิดไม้หาอะไรเว้ย
มีมี่นะมีมี่คุยด้วย
เฮ้ยมันอ้อมหมดเลย
บ้าหรือกูเห็นตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยคิวกู
อุ้ยอุ้ยข้างหลังกู
กล้าเพื่อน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 
มึงเห็นไหม
เห็
ดีมหิวของ
น
อะไรมีเมียทำไม โอ้ยเนี่ยแม่งเอาทรงพวงกู
เฮ้ย อะไรวะ
ผมจะแจกมีอะไรเนี่ย
อึ้งเลยเนี่ย
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวเราต้องเอาจริงแล้วล่ะ แบบ
เนี่ยแม่งเพื่อนเนี่ยแม่งโง่
เพื่อนเน็ตหลุด โห
เอามุกสูง
<laughs> สุดกว่า
กู
ปิดตา
ตรงเลยตรงเลยห้ามมองตรงเลยตรงเลย
ไว้ แม้จะรักเขาแน่นะผ่านมา กูไปเอายาของเพื่อนก่อนเด้อเดี๋ยวกูตาย ไม่เช็คเน็ตกันจ้ะ โอ้ย
กูเสียวบ้านแอลอ่ะ อุ้ย
ไม่มีไอวอลใครมีไอวอลมั่ง
กูบนหลังคา
ขอหน่อยขอหน่อย ขอไอวอล บนหลังคาหรือ อุ้ย โดนอีกแล้ว โดนบ่อยเวอร์ มีไม่เอาเก่งอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ กูนี่เหนื่อยว่ะ
มีเดี๋ยวก็ตายหรอก
มึงอาจจะตายก่อนเปล่า
เอาไง
ยิง
เฮ้ยเครื่องกูเหวอ
โอเค เอา
อุ้ย
แม่งโหดจริงเว้ยมันปลอมตัวหรือเปล่าวะ
มันโปป่ะนี่
ยิงไม่ค่อยโดนเลยอะนะ
มันไม่เข้าเลยแหละ
โคตรโปรดิ โอ้ยากู
ไม่ใช่ยามึงไม่ได้เขียน
เจ้า
ขอลองกวางบุญพาชนะ
ไม่ซื้อเอง
ไม่มีตังค์มีแค่สกา
สกัด เราต้องเอาไป ชาร์จก่อน คน ว้าว ว้าว
มาช่วยอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยอีกแล้ว อะไรวะ
ร่อนไปเลยดิ มันอยู่ตรงไหน
โปปะวะเนี่ย หัวร้อนเด้ เอา <laughs> ข้างหลัง แม่งโคตรหัวร้อนเลยเปลสองคนก็กูได้ ตายหรอ แบบโปเป้า อยากดู
ดีอ่ะดี
คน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  คน
อุ้ย เพลงนี้
วานเกยตื้น อีกแล้ว
แม่งมันกวนตีน ลงไปอยู่โกสองเลย
ไปอยู่โกสามดิ มีวาตัวหนึ่งว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่า มันพยายามตามรักตามเธอแต่สุดท้ายมันเจอตื่นน้ำตายจดจำไว้เอาอีกเกมแล้วกันรักใคร
ออก
เอาไหมอะ
ไปหาห้องเรียนไป
โอเคแค่นี้ละบ๊ายบาย ทำไมถึงเสียดาย